พอพูดถึงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ยภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือกองทัพพม่าบุกเข้ามามีการสู้รบ แล้วก็เผาบ้านเผาเมือง แต่ว่าวันนี้เราจะชวนมามองลึกลงไปอีกนิดนึงครับว่าเบื้องหลังภาพจำเหล่านั้นจริง ๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นต้องล่มสลายลง ลองย้อนภาพกลับไปในวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันสามร้อยสิบ นะครับ บันทึกจากคำให้การชาวกรุงเก่า ซึ่งถือเป็นหลักฐานชั้นต้นเลย เขาบรรยายภาพความโกลาหลวันนั้นไว้แบบเห็นภาพชัดมาก คือพม่าบุกเข้ามาในเมืองได้ก็ไล่ฆ่าฟันผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็จุดไฟเผาบ้านเผาเมือง นี่คือภาพโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ฝังอยู่ในความทรงจำของพวกเรามาตลอดเลย ใช่เลยครับ ไอ้ภาพการลุกรานจากข้างนอกนี่แหละ ที่กลายเป็นคำอธิบายหลักๆ ที่เราใช้พูดถึงการล่มสลายของอยุธยามาเป็นร้อยๆ ปี เป็นภาพจำที่แข็งแรงมากๆ ในประวัติศาสตร์ของเรา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เคยสงสัยกันไหมว่ามหานครที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น อยู่มาได้ตั้ง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี จะพังลงมาแบบสิ้นเชิงเพราะแค่การบุกครั้งเดียวจริง ๆ เหรอ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญ ที่จะพาเราเปลี่ยนโฟกัสจากศัตรูที่อยู่นอกกำแพง มาสำรวจรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นจากข้างในกันเอง โอเค เพื่อจะหาคำตอบให้คำถามเมื่อกี้นี้ เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่สงครามครั้งสุดท้ายครับ ประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ จริง ๆ แล้วกรุงศรีอยุธยามันอยู่ในภาวะที่เปราะบางมากๆ มานานมากแล้ว นานก่อนที่พม่าจะยกทัพมาล้อมกรุงครั้งสุดท้ายซะอีก ลองดูตัวเลขพวกนี้กันนะครับ อยุธยาเป็นราชธานีมายาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ยาวนานมาก ในช่วงเวลา สี่ร้อย กว่าปีนี้มีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์ แต่ตัวเลขที่มันพีคที่สุด และชี้ให้เห็นปัญหาภายในแบบชัดๆ เลยก็คือ ตลอด สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีเนี่ย มีการทำรัฐประหารสำเร็จถึง สิบห้า ครั้ง โอ้โห สิบห้า ครั้ง ตัวเลขนี้มันฟ้องเลยครับว่า การเมืองภายในน่ะมันไม่เคยนิ่งเลย แล้วความขัดแย้งที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจุกจิกนะครับ แต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลย คือถ้าไปดูในประวัติศาสตร์จะเห็นเลยว่า คนในชนชั้นปกครองนี่แหละที่ขัดแย้งกันเองตลอดเวลา มีทั้งในวังคือราชวงศ์ทะเลาะกันเองแย่งบัลลังก์ มีทั้งกษัตริย์กับขุนนางที่งัดข้อกัน แล้วก็ยังมีขุนนางกับขุนนางที่แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าสู้กันอีก เรียกว่าวุ่นวายกันตลอด เพราะฉะนั้น keyword สำคัญเลยก็คือไอ้ความไม่มั่นคงทางการเมืองเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งมาเป็นตอนใกล้จะเสียกรุงนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเหมือนโรคเรื้อรังเลยที่คอยกัดกินอาณาจักรจากข้างในมาตลอดทำให้โครงสร้างมันผุมันอ่อนแอ รอวันที่จะพังครืนลงมาเท่านั้นเอง แล้วพอการเมืองมันวุ่นวายแบบนี้ มันส่งผลกระทบกับภาวะผู้นำในช่วงเวลาสำคัญสำคัญยังไงบ้าง อ่ะ เรามาดูกันต่อเลยครับ อันเนี้ยเป็นหลักฐานจากคนในเยียงเลยนะครับ เป็นบทพระราชนิพนธ์ของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ท่านเขียนไว้ได้คมคายมากเลย โดยเฉพาะท่อนที่ว่ามิได้พิจารณาข้าไทย เคยใช้ก็เลี้ยงด้วยเมตตา แปลง่ายๆก็คือ ไม่ได้ดูเลยว่าใครมีความสามารถหรือเปล่า ขอแค่เป็นคนคุ้นเคย เป็นเด็กในคาถาก็เลี้ยงดูกันไป นี่มันคือเรื่องระบบพรรคพวกระบบอุปถัมภ์ชัดๆเลย และในงานชิ้นเดียวกันนี้ ท่านก็ยังวิจารณ์แบบจัดเต็มเลยครับ บอกว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่รู้เรื่องการบริหารบ้านเมืองเลย ส่วนข้าราชการก็ดีแต่แข่งแย่งชิงดีกัน เพราะความอิจฉาริษยา เรื่องการฝึกทหารการเตรียมรบไม่ต้องพูดถึง ถูกละเลยไปหมด ที่หนักกว่านั้นคือ เต็มไปด้วยการโกหกหลอกลวงเจ้านายไปวันๆ คือมาฟังแล้วมันเห็นภาพเลยนะ ว่าระบบราชการตอนนั้นมันย่ำแย่ขนาดไหน ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง มาดูประเด็นที่อืมอาจจะท้าทายความเชื่อเดิมๆของหลายคนเลย นั่นก็คือคำถามที่ว่าซากปรักหักพังที่เราเห็นกันที่อยุธยาทุกวันนี้เนี่ยใครกันแน่ที่เป็นคนทำลาย มีมุมมองจากนักประวัติศาสตร์อย่างคุณสุจิตวงศ์เทศที่น่าสนใจมากครับ ท่านเสนอว่าไอ้สภาพที่มันพังพินาศย่อยยับเนี่ยอย่าเพิ่งไปโทษพม่าซะทีเดียว เพราะจริง ๆ แล้วหลังจากพม่าถอนทัพกลับไปแล้ว มันเกิดการปล้นสะดมแล้วก็ทำลายข้าวของกันเอง โดยฝีมือของคนท้องถิ่นนี่แหละ ทั้งคนไทยคนจีนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ในซากเหมือง แล้วมันมีหลักฐานที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ อย่างเรื่องพระศรีสรรประเพท เรื่องเล่าที่เราได้ยินกันมาตลอดก็คือ พม่าเผาองค์พระเพื่อจะเอาทองใช่ไหมครับ แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรตรงนี้เลยครับ พอมีการขุดค้นทางโบราณคดีลงไปที่ฐานองค์พระ กลับไม่เจอชั้นดินที่ถูกเผาเลยแม้แต่นิดเดียว อ้าว แล้วแบบนี้เรื่องเล่าเดิมมันจะจริงได้ยังไง มันเลยทำให้เราต้องกลับมาคิดใหม่ว่า หรือมันมีเรื่องราวอื่นเกิดขึ้นหลังจากที่กรุงแตกไปแล้ว โอเค จากทั้งหมดที่คุยกันมา เราพอจะสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาได้ว่ายังไงบ้าง เราจะเห็นภาพการล่มสลายเป็น step step เลยนะครับ ขั้นแรกเลยคือมันมีความแตกแยกภายในอยู่ก่อนแล้ว เป็นปัญหาสะสมที่ทำให้รากฐานของอาณาจักรอ่อนแอ พอมาขั้นที่ สอง ระบบผู้นำมันก็ล้มเหลว ใช้แต่พรรคพวกไม่ได้ใช้คนเก่ง ผลก็คือไม่มีการเตรียมตัวรับมือวิกฤต และสุดท้ายขั้นที่ สาม พอเจอศึกหนักจากข้างนอกเข้ามาจริง ๆ รัฐที่มันผุจากข้างในอยู่แล้วก็เลยต้านไม่ไหว แล้วก็พังครืนลงมาอย่างที่เห็น ดังนั้นบทสรุปที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ ภัยคุกคามที่อันตรายที่สุด บางทีอาจจะไม่ใช่ศัตรูที่อยู่หน้าประตูเมืองนะครับ แต่คือความเสื่อม คือความเน่าเฟะที่มันเกิดขึ้นอยู่ข้างในกำแพงต่างหาก สุดท้ายเรื่องราวของอยุธยาไม่ได้สอนเราแค่เรื่องอดีตนะครับ แต่มันชวนให้เรากลับมามองปัจจุบัน และก็คิดถึงอนาคตด้วย บทเรียนเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อน มันก็ยังทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า แล้วนิยามของคำว่าความมั่นคงของชาติในวันนี้คืออะไรกันแน่ และภัยคุกคามที่แท้จริง มันมาจากข้างนอก หรือว่ามันกำลังก่อตัวอยู่ข้างใน ท่ามกลางพวกเราเอง